เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมการจัดงานมหกรรมอาหารอร่อยและของดีเมืองสุพรรณ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพิจารณากำหนดวัน เวลา สถานที่จัดงาน การวางแผนเตรียมงานของคณะกรรมการในแต่ละฝ่าย และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงของการจัดงาน ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี